Fuji x-t สามสิบ มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆของทาง Fuji ที่ใส่มาเต็มๆนะครับ
อะไรวะเนี่ย
ซึ่งฟีเจอร์หลักเนี่ยก็มาจาก
จอดคุยเลยเนี่ย
x-t สาม รุ่นพี่ของเขานะครับ แต่ทีนี้ x-t สามสิบ เนี่ยมันเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กล้องที่เป็นโปรแต่ว่าอยากได้กล้องเล็ก ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ Fuji x-t สามสิบ มีสี charcoal นะครับ เป็นสี Exclusive ที่ขายที่ BIG Camera ในประเทศไทยที่แรกในโลก ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัว body คล้ายกับ x-t ยี่สิบ มาก ๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูด้านหลัง ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยคลิปจับเอ่ยหรือว่าสวิตช์ของโฟกัสด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ Fuji x-t สามสิบ จะมี Dial สองตัวก็คือ Dial ด้านหลังและก็ Dial ด้านหน้านะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับในเรื่องของ Speed Shutter จาก Dial ด้านหลัง หรือว่าจะปรับ Dial ด้านหน้าเนี่ยให้เป็นรูปแสง หรือจะสลับด้านหน้าเป็นปรับ speed ด้านหลังเป็นปรับรูปแสงก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีตัวคันโยกด้านหน้าที่เลือกโหมดในเรื่องของการโฟกัสเป็นปรับโฟกัสแบบ manual continue หรือว่าซิงเกิลก็สามารถปรับได้ง่ายดายนะครับ ถือว่า Fuji x-t สามสิบ เนี่ยให้ปุ่มมาแล้วก็การ control ที่ง่ายและก็เหมาะ ผมว่าถือว่าสะดวกเลยทีเดียว การ customize ปุ่มต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ อย่างถ้าเป็นตัว x-t ยี่สิบ ตัวแรกเนี่ย เวลาเราจะ customize ปุ่มต้องเข้าไปที่เมนูใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น ที สามสิบ เนี่ย เราเพียงแค่กดปุ่มค้างไว้ ห้า วินาที แต่ละปุ่มอย่างเช่น Dial ด้านหน้าเนี่ยเรากดค้างไว้ แล้วก็สามารถเลือกการทำงานของเขาได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันปุ่มด้านหลัง เราก็สามารถที่จะกดค้างไว้ แล้วก็สามารถเลือกการตั้งค่าว่าให้เขาเนี่ยทำหน้าที่อะไร ก็เพียงแค่นี้ไม่ต้องเข้าเมนูนะครับ กดค้างไว้ก็สามารถที่จะ customize ได้เลย อีกปุ่มหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ปุ่มฟังก์ชัน เราสามารถที่จะกดค้างไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถเซตค่าการทำงานของปุ่มได้เลย โดยที่ไม่ต้องย้อนเข้าไปในเมนู ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะทำได้ง่ายมากๆนะครับในการ customize ปุ่มนะครับ อีกตัวหนึ่งของตัว x-t สามสิบ ก็คือตัวหน้าจอ ตัวจอของ x-t สามสิบ เนี่ยมีขนาด สาม นิ้วนะครับ ความละเอียดหนึ่งล้านสี่ ในเรื่องของการสั่งงานการ touch screen เนี่ยทำงานได้รวดเร็วแล้วก็ว่องไวมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเลือกโฟกัสเราแค่จิ้มแตะหรือว่าตัวนี้สามารถสั่ง shooting ได้เหมือนเดิมนะฮะซึ่งอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือผมชอบในเรื่องของการโฟกัส ตัวนี้เนี่ยมัน sensitive ในเรื่องของการแตะแล้วก็เลือกปุ่มได้มากยิ่งขึ้นจากตัวเดิมเนี่ยประมาณ สาม เท่า อันนี้เป็นจุดเด่นของ x-t สามสิบ นะครับ ช่องมองภาพ อี วี เอฟ นะครับ มีความละเอียด สองจุดสามหก ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ซึ่งมีอัตราขยายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ ซึ่งให้ความคมชัดแล้วก็ลื่นไหลเวลาเราใช้ Viewfinder ในการถ่ายภาพที่เป็น outdoor นะฮะแสงตัดเงาสะท้อนจากภายนอกได้ดีนะครับ Fuji x-t สามสิบ นะครับ ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นพี่ x-t สาม นะครับ ในเรื่องของ processor ก็คือเป็นเซนเซอร์ X Processor สี่ นะครับ ซึ่งทำให้สีสันเนี่ยของกล้องเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนนะครับ แล้วก็เรื่องของ noise เนี่ยจัดการได้ดีทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวสำหรับ body ขนาดเล็กเพียงแค่นี้นะครับ การผสมผสานระหว่าง X Processor สี่ แล้วก็ X-Trans CMOS เนี่ยตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับเป็น เซนเซอร์แบบ บี เอส ไอ ซึ่งเป็นเซนเซอร์ที่ไม่มี Low Pass Filter อันนี้คือจุดเด่นทำให้ตัวกล้องมีประสิทธิภาพที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เรื่อง focus tracking เอ่ยนะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว Fuji x-t สามสิบ ได้ยกระบบโฟกัสมาจากรุ่น เอ็กซ์ ที สาม ซึ่งเป็นระบบโฟกัสแบบ Phase Detection นะครับ เป็นโฟกัส สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด ครอบคลุมเกือบเต็มพื้นที่ของตัวเฟรมภาพเลย ซึ่งตัว T สามสิบ เนี่ย มันถูกพัฒนาทำให้กล้องโฟกัสได้ไวมากกว่ารุ่นพี่ รุ่นนี้ทำให้ในเรื่องของการทำงานเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยไม่ว่าแบบจะอยู่กลางหรือว่าขอบเฟรมเนี่ยตัวกล้องยังจับโฟกัสได้รวดเร็ว รวมไปทั้งตัวกล้องสามารถที่จะเปิด Eye เอ เอฟ สามารถที่จะโฟกัสตา พร้อมกับทำงานเป็น เอ เอฟ ซี ได้ด้วย ซึ่งส่วนนี้เองสาย Portrait เนี่ยจะชอบมากๆสำหรับการถ่าย Portrait โดยที่แบบขยับตลอดเวลา เราสามารถที่จะจัดองค์ประกอบภาพ ตัวกล้องเนี่ยจะหาโฟกัสที่ตาให้เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งในรุ่น x-t สามสิบ เนี่ยสามารถที่จะเลือกตาซ้ายตาขวาสลับได้ด้วย เราสามารถเลือกได้หรือว่าให้กล้องเลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้ อันนี้ก็คือระบบ Eye เอ เอฟ ซึ่งทำงานคู่กับ เอ เอฟ ซี ด้วย เมื่อเราถ่าย Portrait เป็นภาพหมู่คณะเนี่ยตัวกล้องสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์คือ Face Select นะครับ เราสามารถเลือกบุคคลที่เจาะจงได้ แน่นอนว่าเวลาเราถ่ายภาพหมู่คณะเนี่ยเราไม่สามารถว่าให้กล้องเนี่ยเลือกโฟกัสที่ใครได้ แต่สำหรับ x-t สามสิบ เนี่ยเราสามารถเลือกได้ โดยการใช้จอยสติ๊กเลื่อนซ้ายขวา หรือจะใช้แค่นิ้วแตะสัมผัสที่หน้าจอว่าเราจะโฟกัสที่ใครเป็นพิเศษ การถ่ายกลางคืนนะครับตัวกล้อง T สามสิบ เนี่ยสามารถหาโฟกัสได้ในแสงที่สภาพลบสาม อี วี ซึ่งหมายความว่าในสภาพแสงน้อยๆเนี่ยตัวกล้องก็สามารถที่จะหาโฟกัสได้นะครับ ส่วนนี้เป็นข้อดีเลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายกลางคืนหรือว่าถ่าย low light นะฮะ Fuji x-t สาม สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องอยู่ที่ ยี่สิบ เฟรมต่อวินาที ได้เต็มความละเอียดเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ไม่มี blackout ด้วย อีกอย่างหนึ่งสามารถถ่ายสูงสุดนะครับได้ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเป็นแบบ Electric Shutter ในโหมดนี้จะอยู่ในโหมด Sport Crop ซึ่งตัวกล้องเนี่ยจะเลือก Crop เป็น หนึ่งจุดสองห้า ความละเอียดจะเหลืออยู่ที่ สิบหกจุดหก ล้านพิกเซล ก็สามารถเลือกโหมดนี้เอาไปถ่ายสำหรับคนที่ต้องการถ่ายงานสปอร์ตที่มีการเคลื่อนไหวของแบบสูงแน่นอนว่าโหมดนี้มันมีประโยชน์มากๆ เพราะความละเอียด สิบหก ล้านเนี่ยก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียว และที่โดดเด่นนะครับสำหรับ Fuji x-t สามสิบ เนี่ยก็คือการถ่ายงานวิดีโอ ตัวนี้เนี่ยด้วยที่เขาเป็นเซ็นเซอร์และก็ชิปประมวลผลรุ่นที่สี่เนี่ยเขาทำงานได้ดีมากๆนะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอ สามสิบ เฟรมนะฮะในการบีบอัดแบบ โฟร์ เค ซึ่งสามารถที่จะบันทึกไฟล์ log ลงในตัวการ์ดได้เลย ซึ่งเป็นซีรีส์หลัก สอง ตัวก็คือ ที ยี่สิบ เนี่ยยังไม่มี F-Log สำหรับใน ที สามสิบ เนี่ยสามารถบันทึก F-Log ได้ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกลงในตัวการ์ดได้เลย แล้วก็ยังบีบอัดเป็น สี่สองศูนย์แปด บิตนะครับสำหรับลงในตัวการ์ด เมื่อเราต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยตัวกล้องเองสามารถบันทึกได้ สี่สองสอง สิบ บิต ลงผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลย ซึ่งหมายความว่าตัวกล้องเนี่ยสามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำงานมืออาชีพได้นะครับ นอกจากนี้เองนะครับ Fuji X T30 ยังรองรับอุปกรณ์เสริมภายนอกก็คือไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์แจ็ค สองจุดห้า ก็สามารถที่จะต่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมที่ตัวแปลงนะครับ เป็นไมค์แจ็ค สามจุดห้า ได้ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการตรวจจับใบหน้าเนี่ย x-t30 สามารถทำงานได้ทั้งในโหมดภาพนิ่ง และก็วิดีโอนะฮะ โฟกัสใบหน้าด้วย โฟกัสดวงตาด้วย ซึ่งทำงานในเรื่องถ่ายวิดีโอเนี่ยโฟกัสไม่หลุดและก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับ Fuji x-t30 นะครับเขาสามารถเลือกโหมดการถ่ายภาพนิ่งและก็วิดีโอใน Film Simulation ซึ่งมันมีโหมดสีตัวใหม่ก็คือ Eterna ปกติแล้ว Fuji จะใส่มาสำหรับในตัว Pro ที่เป็น เอ็กซ์ ที สาม เอ็กซ์ เอช วัน แต่ว่าสำหรับ x-t30 เนี่ยตัวนี้มี Eterna Mode ซึ่งโหมด Film Simulation ตัวนี้เนี่ยการทำงานมันจะสะดวกมากยิ่งขึ้น มันจะเพิ่มเรื่องของ Contrast ได้ดีมากๆนะครับ สามารถจบงานได้ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็เหมาะสำหรับมืออาชีพที่ต้องการใช้งานแบบทำงานได้รวดเร็วสำคัญเลยนะฮะ Fuji x-t30 นอกจากจะมี Wi-Fi แล้วเนี่ยเขายังเพิ่มโหมด Bluetooth ทำให้สามารถการเชื่อมต่อเนี่ยได้สะดวกและก็ว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเรื่องราวดีๆ ในโลกแห่งการถ่ายภาพได้ก่อนใครที่ BIG Camera Channel ทาง Facebook และ YouTube Channel ครับ